ของแซ่บที่สุดในป่าแล้วครับพี่น้องเอ้ยอืมปีละเทือครับ อืม สวัสดีครับพ้อกันมื้อนี้ครับพี่น้องอยู่ในป่าในดงคือเก่าครับนี่หลังจากฝนตกเช้าใหม่ๆครับเดี๋ยวมื้อนี้ครับเดี๋ยวพาพี่น้องไปเลาะป่าตามล่าหาผลไม้ป่านะครับของแซ่บประจำป่าครับบักผีพวนบักผีพวนครับย้อนไว้เด็กหน่อยจังหน่อยเนาะครับเนาะเออโอ้ยุ่งหลายครับมื้อนี้ครับเอ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับใส่เสื้อแขนยาวแล้วก็เอาถุงผ้ามาใส่ด้วยครับเด้อไปเบิ่งกันว่ามันสิมีหลายบ่ครับเอาไปเบิ่งครับ ไปครับเลาะเข้าไปเรื่อยๆครับโอ้ยุ่งหลายครับ ย่างไปเบิ่งเอ้า แต่เก่าก็อยู่แถวๆนี้แหละครับมีอ๋อนั่นครับเห็นแล้ว แต่ว่าคืออยู่สูงแท้ นี่ครับฮอดต้นของเขาแล้วครับแต่ว่าคือบ่เห็นหมากบ่ มันมืดครับมันย้อนแสง ต้นนี้อยากสูงแน่ครับ เดี๋ยวผมลองไปหาหม่องใหม่เนาะหาหม่องต่ำๆก่อน มันสิขึ้นยากนะครับเพราะว่าฝนมันตกต้นไม้มันมื่นพุ่นน่ะ สูงเติบอยู่พุ่นน่ะ ไปย่างมันต้นไม้จักหน่อยเนาะครับเนาะ เอานี่ครับเบิ่งต้นนี่โอ้ พอมีครับพุ่นน่ะ พุ่นเอ้ยยุง พุ่นครับแดงๆอยู่เทิงๆพุ่นครับ บ่มีตากล้องมาถือให้เนาะเดี๋ยวผมสิปีนขึ้นไปเอา นั่นครับนั่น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 มากนั่น เดี๋ยวเบิ่งทางพี่เนี่ย อืมสิเอายากอยู่นี่นี่ แต่ว่าต้นนี้มันบ่สูงครับนั่น นัวหมากแดงๆกันครับ นี่ครับพี่น้องให้เบิ่งใกล้ๆนี่ นี่ครับหมากแดงๆกัน อ๋อขึ้นเอาเลยแล้วกันครับ พอมีอยู่ต้นนี้บ่สูงปานใด เอาครับพี่น้องลงมาแล้วครับนี่โอ้ยุงหลายอืมนี่ครับอันนี้ผมต่อยลงมานะครับนี่อยู่ต่ำๆนี่ ระหว่างที่ขึ้นไปนะครับสูงๆหัน พอหั่งตอครับพี่น้องโอ้โชคดีมันบ่ตอดเอาเดี๋ยวผมสิซิมให้พี่น้องเบิ่ง ต้องมีอืม น้ำพริก พริกเกลือเออพริกเกลือครับต้องมีพริกเกลือเนาะ อืม เม็ดมันจะเป็นจังซี่ครับเบิ่งใกล้ๆนี่ จะเป็นเม็ดๆอยู่ข้างใน จิ้มกับพริกเกลือโอ้โหยุงกัดหน้า อืม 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 ส้ม เดี๋ยวต้องไปเฮ็ดแจ่วนะครับ อันนี้เน่าปะเน่านะซิมหมากไหมซิมหมากสีแดง ออกสีแดงๆนิดหน่อย ของแซ่บที่สุดในป่าแล้วครับพี่น้องเอ้ยอืมปีละเทือครับ อืม อันนี้หวาน ยุงกัด ออกป่าดีกว่าครับเดี๋ยวไปหา หมองนั่งกินแซ่บๆอยู่ข้างนอกดีกว่าครับ อ่ะโอเคครับพี่น้องครับหลังจากที่เข้าป่าเข้าดงมาแล้วเรียบร้อยนี้นะครับ ได้หลายพวงอยู่นะครับผมแบ่งออกไว้ นะครับเดี๋ยวน้องสิกินน้ำมาสั่น เอาไว้ให้น้องกินน้ำ นี่ครับอันนี้ผมเลือกแต่หน่วยสมๆมาหน่วยแดงก็มีอยู่เอ่อบ่กี่หน่วยนะครับนี่ ของแซ่บประจำป่าครับอืม เสียงดังก้องร้องแรงๆเลยนะครับเด้อ เพราะว่าเด็กหน่อยอยู่ข้างหลังหัน งัว อืมนะครับนี่ จะเป็นประมาณนี้ข้างในนะครับนี่เป็นเม็ดๆนะครับ จิ้มกับ นี่ครับ เห็นบ่ รสดีนะครับ ที่แรกว่าจะเฮ็ดพริกเกลือนะครับเห็นรสดีพอดีก็เลยจำกับรสดีเนาะ อืม แซ่บ ปีละเทื่อ เข้ากันปะนะ เปรี้ยวๆ หวานๆ เข้มๆของรสดีเนาะเข้ากันพอดีแซ่บ อืมเสียหน่วยสีแดง จิ้มเข้าไป จิ้มรสดีเข้าไป อืม ได้กัน ของแซ่บประจำป่า ตอนน้อยๆนี่พากันเข้าไปหาดีอย่างนี้ หมากผีพวนนะครับ นี่ จิ้มเข้าไป หมากสีส้มมันจะออกส้มๆคักกว่า เพราะว่าหมากสีแดงมันจะสุกละ หน่วยเหลืองผมเอาบ่ได้เนาะขึ้นไปทั้งเครื่องกำลังจะเอาหน่วยเหลืองๆอันนั้น ตื่นห้างตัว ก็เลยฝ่าลงมา อืม น้ำตลาดก็มีขายนะครับด้วยอืม อืม แซ่บเด้อ ลองหน่วยสีแดง มันถืกฝนนะครับมันอยากอันนั่นเนี่ย หมากอันนี้ครับมันถืกฝนเนี่ยมันจะเป็นส่วนเน่าหลายเนาะ ได้เลือกกินตั้งหลายพวง อืม วับ นี่เบิ่ง เบิ่งในใกล้ๆ ในใสงามดี เดี๋ยวมื้อหน้าว่าสิพาพี่น้องไปหาอืม บักขามป้อมคือบักสมอยแหล้วครับเกิดไปเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง อืม หน่วยสุดท้าย หน่วยสุดท้ายครับ เดี๋ยวสิกินข้าวแลงบ่ได้ ว่าบักข่อหายากแล้วอันนี้หายากกว่าเด้อครับเด้อทางบ้านผม อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ครับ ฝากกดติดตามให้ผมนำนะครับปุ่มสีแดงๆอยู่ข้างล่างเอ้าค่อยพ้อกันมื้อหน้าครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ อืม สุดท้ายอีหลี ครับ ชุบตุย ดี รสดีเข้ามา อื้อหือ